สวัสดีครับ พามาดู วัวนะครับ อันนี้เป็น บริเวณเขตที่พ่อล้อมวัวนะครับ เอาไว้ให้วัวออกมาเดินเล่นในช่วงที่ มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่า จริงๆอ่ะ เอ่อถ้าเราไม่มีบริเวณที่ให้วัวเดินเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะขังไว้ในคอกเขานะครับ นี่ครับ ขังไว้ในคอกนี้เลยครับ ถ้าสมมุติเขาขังไว้ในคอกนะครับ เขาก็สิอยู่ในคอก ตลอดฤดูกาลของหน้าฝนนะครับทำให้ คอกมันเจือแฉะนะครับ แล้วก็มัน ทำให้วัวนะครับ เนื้อตัวสกปรกนะครับผม เขาบ่เป็นตะยูนะครับ แล้วก็บ่เป็นตะนอนนะครับ เพราะว่าคอกงัวมันมันจืดนะครับ มันเชื้อแฉะ แล้วพ่อก็เลยเกิดไอเดียว่า ก็เลยสิให้ วัวนะครับ ออกมาย่างเล่น ก็เลยต้องเฮ็ดบริเวณเขตพื้นที่ให้วัวออกมาย่างเล่นนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เลยล้อมรั้วนะครับผม นะครับสิพาเขามาเบิ่งครับ พ่อก็เลยล้อมรั้วลวดหนามนะครับ เพื่อให้วัว ได้ออกมา ย่างเล่นผ่อนคลายนะครับผม เนื้อตัวเขาจังบ่ได้ เปื้อน เปื้อนขี้เปื้อนเยี่ยวเขาเองนะครับผมนี่ ถ้าสมมุติว่าเขาขังเขาไว้ในคอก อย่างเดียวเลยนะครับในนั้น โอ้เละเทะเลยครับ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนะครับ แล้วก็สกปรกน้ำครับทำให้เกิดเป็น อ่า เขาเอ่นว่าอย่างโรคที่ว่า มันเป็นโรคเชื้อราโรคหยังที่อยู่ในเท้างัวนะครับ ก็เลยต้องย้าย ออกมาไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ล้อมรั้วลวดหนามครับเฮ็ดน้อยๆครับผมบ่ได้เฮ็ดกว้างมาก ลวดหนามก็เป็นลวดหนามแค่เส้นสองเส้นนะครับ ก็ตอก ตะปูนะครับ ยึดกับเสาใหม่นะครับผม ลวดหนามธรรมดา อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ชื่อว่าน้องหลอด ครับ อันนี้แม่เขาก็สิจอยนะครับ หรือว่าจะผอมนิดนึง เพราะว่าเนื่องจาก ลูกเขาเนี่ยครับ ตัวเนี้ยยังบ่ทันได้เซากินนมนะครับ บวกกับอ่าแม่เขานี่ท้องอีกนะครับ ได้ทำการผสมให้เรียบร้อยนะครับท้องแล้วนะครับ เนี่ย มาจังไหน สิมาส้นกันจังไหนเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ พ่อได้ขยายออกมานะครับ จริงๆมันเป็นที่หน้านะครับ ก็ขยายออกมานิดหน่อยครับ ขยายออกมานิดหน่อย เพื่อที่จะให้ วัวได้ย่างนะครับได้ผ่อนคลาย แน่ อืมมา ส้นกันจังไดนี่เบิ่ง ไป ครับ ตัวนั้นก็เป็น อีกแม่หนึ่งนะครับ เป็นตัวเมียนะครับที่ได้ผสมพันธุ์เรียบร้อยครับตอนนี้เขาตั้งท้องอยู่ครับตอนนี้มีงัวตั้งท้องอยู่สองตัวนะครับ ที่ได้ผสมพันธุ์แล้วตัวนี้จะ อ้วนแน่อุดมสมบูรณ์แน่ใหญ่แน่เพราะว่าเขายังบ่ทันได้มีลูกนะครับเขาเพิ่งเป็นเป็นวัวสาวที่เพิ่งตั้งท้องท้องแรกนะครับ นี่นะครับก็เป็นไอเดียนะครับของพ่อที่ อยากจะให้ วัวที่เลี้ยงไว้นะครับสุขภาพดีนะครับผม แล้วก็ ไม่เป็นโรคนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ด พื้นที่ ให้ วัวในย่างเล่นนะครับได้ผ่อนคลาย แถม ให้เขาได้นอนในที่ที่ บ่ บ่มีขี้บ่มีเหี่ยวเขาเองนะครับจังบ่สกปรกนะครับผม เขาก็จะได้แบบว่าสำบายนะครับ ก็เหมือนคนนี่แหละครับถ้าสมมุติพื้นที่หม่องใดที่มันเชื้อแฉะนะครับหรือว่า ถือว่ามันชื้นนะครับ ก็สิบ่ค่อยแบบว่าอยากจะนอนนะครับ เขาเป็นสัตว์เขาก็คือกันครับ นี่ครับ เป็นไอเดียนะครับก็ลองเอาไปทำตามเบิ่งครับหรือว่า ผู้ใดที่ได้เฮ็ดแล้วอาจจะเฮ็ดดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่านี่ก็เอามาให้ ทุกคนได้เบิ่งซื่อๆนะครับว่า พ่อก็ได้ขยายคอกวัวหม่องลามนะครับหรือว่าหม่องปล่อยวัวเดินเล่นนะครับ ได้ขยายพื้นที่ให้เขานะครับ คันเขาเลี้ยงเขาก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะครับผม บ่แม่นว่าเลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยนะครับเลี้ยงของเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงให้มันแบบว่า ให้มันดีไปเลยนะครับเขาจังสิได้สุขภาพดีนะครับ ได้อุดมสมบูรณ์นะครับ ครับ โอเคครับก็พามาเบิง สำหรับพื้นที่ที่พ่อได้ขยายออกมาให้วัวให้งัวเดินเล่นนะครับ ครับกำลังกินฟางเลยครับ นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ